แค่ 4 วินาทีแรกที่คุณเดินเข้าไปในห้องประชุม สมองของอีกฝ่ายอาจตัดสินคุณไปแล้วว่าน่าเชื่อถือหรือไม่ไว้ใจ ฟังดูแรงนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องจริงครับ แล้วก็มีงานวิจัยรองรับด้วย วันนี้ Surachet Podcast จะพาคุณไปรู้จักกับพลังของ First Impression ที่เปลี่ยนอนาคตคุณได้ในไม่กี่วินาทีแรกครับ สมองตัดสินคนแบบอัตโนมัติภายในไม่กี่วินาที มีงานวิจัยจาก Harvard บอกว่า สมองใช้เวลาน้อยกว่า 5 วินาทีนะครับ ในการสแกนคนที่เราเจอครั้งแรก โดยเฉพาะ 2 เรื่องก็คือ เรื่องความเป็นมิตรนะครับ แล้วก็ความสามารถนะครับว่าคนนี้ดูเก่งไหมประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็นเรื่องของภาษากายที่มีความสำคัญมากกว่าคำพูด ศาสตราจารย์ Albert Mehrabian นะครับ เคยกล่าวว่าความน่าเชื่อถือที่เราสื่อออกไปเกิดจาก 55% คือสีหน้าและท่าทาง 38% คือน้ำเสียง และมี 7% เท่านั้นที่มาจากคำพูดนะครับ แปลว่าแม้คุณพูดดีแค่ไหน ถ้าท่าทางไม่มั่นใจ น้ำเสียงไม่ชัดเจน ก็อาจจะเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือก็เป็นได้ แล้วเราสื่อความน่าเชื่อถือได้ยังไงบ้าง มีคำแนะนำดังนี้นะครับ 1. รอยยิ้มเล็กๆที่จริงใจ 2. สบตาในระดับพอดี ไม่ต้องจ้องจนเกร็งนะครับ 3. ท่าทางเปิด เช่น มือไม่กอดอก หรือว่าเวลานั่งเนี่ยก็ไม่ซุกมือไว้ใต้โต๊ะครับ 4. น้ำเสียงหนักแน่น ชัดเจน ไม่เร่งรีบ 5. แต่งกายสะอาด สุภาพ ให้เหมาะสมกับบริบท สุดท้ายครับ ในโลกนี้ทุกอย่างเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว แต่ว่าการสื่อสารแบบไม่มีคำพูด กลายเป็นทักษะสำคัญ เพราะบางทีเขายังไม่ทันฟังคุณพูด แต่ว่าสมองของเขาเนี่ยตัดสินคุณไปแล้ว ดังนั้นเริ่มเปลี่ยน First Impression ให้เป็นพลัง แล้วคุณอาจจะได้โอกาสดีๆ ในชีวิตมากกว่าที่คิด ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ กดติดตาม Surachet Podcast และความรู้สั้นๆ เพียง 3 นาที 5 นาที อาจจะเปลี่ยนความคิดคุณได้ทั้งวัน สวัสดีครับ